ครับ
มิวสิกวิดีโอส่งเสริมสังคมยอดเยี่ยม
ถูกต้อง
พี่ไม่เห็นภาพอะไรที่ส่งเสริมสังคมในมิวสิกวิดีโอใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
จริงจริง
พี่เห็นนั่งตีนั่งนัว
แสดงว่าพี่โจเนี่ยตีไม่แตกดู MV ไม่จบ จะบอกว่าถามหน่อยครับMV เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ ใช่ครับ
เจ้าชู้
ก็ชื่อ MV ก็บอกอยู่แล้วว่าเพลงจะเลิกเจ้าชู้เพราะฉะนั้นเนี่ย MV นี้ก็ส่งเสริมให้คนที่เคยเจ้าชู้เนี่ยเลิกเจ้าชู้แล้วก็มารักเดียวใจเดียวแบบผมไงครับผม
โอ้โห
เออ ถ้างั้นก็ถือว่าเข้าหมวดสถาบันครอบครัวแล้วกันได้ไหม
ครับผมมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
พี่ช่วยเต็มที่เลยนะตีมา
นี่รุ่นเดียวกันนะ
เป็น
<laughs>
อ่ะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะโอเคนะคะเรามีผู้เข้าชิง
ต้องเข้าท่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะ
ทั้งหมดสอง
เห็นพี่ตีเข้าชิงแล้วอยาก เอา MV ตัวเองเข้าชิงบ้าง
อะไรนะ
อย่ามาแถอย่ามาแถเฟรม
นี่คือบอกเลยใช่
ห้ามแผล
เดี๋ยวนะ
ไหมว่าเป็น MV ตัวเอง
ใช่ โอ้โห พี่ทีมงานครับผมเอาเลยครับ
โอ้นี่เตรียมกับทีมงานมาด้วย
เปิดให้เลยนะครับเอาเลยเหรอ เตรียมมาแล้วครับ นี่คนนี้ ดูดีๆครับจับตาดูดีๆ รอดูอยู่ นี่แหละตรงนี้แหละเอาโอเค stop เลยครับ
เฟรม
เห็นไหมพี่เห็นยัง
แป๊บหนึ่ง น้อยใจไหม
ไม่ครับผม
MV นี้เขาเล่นกับผู้หญิงโหนัวกัน
เออ
ครับผม
นี่มาอยู่กับกระดาษเนี่ยเป็นเขาแบบ
โอ้
จับข้อศอกกระดาษจับอะไรเงี้ยน้อยใจ
ไม่ใช่มันเป็น MV เฉย จริงๆอ่ะผมมีคติอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรนะ เดี๋ยวนาย
ยังเปล่าเดี๋ยวดิ ยังเปล่าเดี๋ยวให้ผมบอกก่อน
โอเค
ให้ผมบอกก่อน
เดี๋ยวมันลืม
เดี๋ยวลืมท่องมาเนี่ย ส่งเสริมยังไงนะครับ ก็คือว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวคนดูก็อย่าเพิ่งคิดดิผมใช้สมาธิอยู่เอา
เดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยตัวเบรกเลย
ก็คือว่าอย่ามองคนด้านเดียว ต้องมองคนหลายๆด้าน อ่ะไม่เข้าใจอ่ะพี่ ทีมงานครับผมก็กลับไปก่อนครับ
กรอกัน กรอกันไป
โอเค ตรงนี้เลยครับนี่อันนี้คือด้านหน้าครับก็ไปอีกนี่ไปอีกครับผม
กรอไปอีก
นี่แหละครับอย่ามองคนด้านเดียวครับต้องมองสองด้านครับ
ส่งเสริมสังคม
ใช่ครับ
ให้คนเรามองกันหลายๆด้าน
โอ้ยเฟรมเอ้ย
ได้ไหมพี่
ทำ
ได้ไหม
โอเคถ้ามีความสุขที่อยากจะส่งเข้าชิงก็ได้โอเคงั้นโอเคนะครับก็มีเพลงของตีด้วยนะครับ เพลงใกล้
มีใช่ไหม
เดี๋ยว ยกมาขนาดนี้รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวชื่อเพลงอะไรนะ
เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับ
เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น
ที่พระเอกหล่อๆพี่
ค่ะ
มันส่งเสริมสังคมมาก
อ่ะ
เตรียมมาหรือเปล่าเตรียมมาหรือเปล่าเนี่ยเตรียม MV มาหรือเปล่า
ผมเตรียมตัวมาดีครับทีมงานครับ
ทีมงานก็ใจง่ายเหลือเกินเนอะใครจะเอา
เปิดเลยค่ะ
MV มาเปิดก็ได้
นี่เลยนี่เลยช็อตนี้เลยครับ
อ๋ออันนี้พี่รู้
เออ
คือไม่ให้ เยาวชนไปแทงสนุกไปเล่นการพนันอะไรแบบนี้ส่งเสริม
อ๋อ ใช่ใช่
เป็น
นี่โอเคนี่โอเค
เออใช่ใช่ใช่ไหมพี่เฮ้ยแต่ว่าผมเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ไหม
อะไรครับ
เขามองเขาแบบเขาแอบมองคนผู้ชาย
มองก็ทำไมต้องมีมือ เฟรม
เฟรมเช็ดน้ำลายหน่อย
เฟรม
โอ้ยไอ้เดี๋ยวไอ้นี่มันโรคจิตเล่นกับกระดาษเนี่ย
เฟรม ถ้าเฟรมจะพูดอะไรอ่ะ เฟรมจะยิงมุกอะไรยังไงอ่ะ คุยกับพี่ก่อน
อายเขา
เอาไมค์ลงแป๊บนึงครับคุยกับพี่ข้างหลังแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าเฮ้ยมีผ่าน
อ่ะคชา
อ่ะกระชาเคลียร์เลยกระชาเคลียร์เลย
เคลียร์ใช่ไหมครับเดี๋ยว ยังมีอีกรอบหนึ่งครับพี่จะเห็นชัดเลยว่าผมเนี่ยทำอะไร
ชัด อ่ะ
คุณดูเข้าใจหมดแล้ว
อีกที
ทำไมอ่ะ
นี่เลย นี่เลย ครับ
ก็แทงสนุก
ผมทำอะไรครับ
แทงสนุก
ก็แทงสนุก ผมแทง
แล้วใหม่เดี๋ยวเต๋า
เมื่อกี้
ถามหน่อยสิว่าเมื่อกี้แทงสนุกยังไงนะ
แทงสนุกไงนะ
พี่ว่า มันลงรูอื่นแล้วล่ะ มันไม่ได้ไปหลุมกลาง
มันยังไงเนี่ย
อ่ะแทงสนุกใช่ไหมแล้วตะกี้แทงอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังใน MV
ข้างหลัง
ข้างหลังใช่
เรื่องการพนักงาน
อ๋อ นี่
พี่รู้ยัง
สรุปให้ ห้ามแทงข้างหลังเพราะฉะนั้นสนับสนุนให้ทุกคนแทงข้างหน้าครับ ใช่ไหม
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่เหรอ
สังคมบ้าน ที่สนับสนุน
เอาผมเข้าใจผิดเหรอ
ไม่พี่คืออย่าแทงข้างหลังคนอื่นส่งเสริมสังคมให้มีความซื่อสัตย์กันมากขึ้นครับ
อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
ลึกเชียว
หน้ากระชาจริงจังมาก โอเคพี่เชื่อ
แทงข้างหลังคนอื่นมันจะมีบทเรียนแบบนี้ด้วยครับ
เอามีบทเรียนด้วย
ด้วย
ยังไม่จบอีกเหรอ
ถ้าไม่อยากให้ฉันเจ็บไปมากกว่านี้ ออกไปจากชีวิตฉันซะ
พูดว่าอะไรนะ
ถ้าไม่อยากให้ฉันเจ็บไปมากกว่านี้
ออกไปจากชีวิต
ออกไปจากชีวิตฉันซะ
โอ้พี่อย่าพลาด
พี่อยาก
โอเค
ชอบทีมภาพ แล้วคือก็คืออ๋อคือ โดนผู้หญิงทิ้ง
ใช่ครับ
พอแทงข้างหลังเขาก็เลยโดนผู้หญิงทิ้ง
ใช่ไหมพี่
แบบนี้ไม่ดีค่ะแบบนี้ไม่ดี ถ้างั้นนะคะเราก็มีผู้เข้าชิงทั้งหมด 4 MV และ
ปอม
มี
มันขอกันหมด